อะไรนะครับ
ตรงไหนที่มันเหลือไม่เหลืออะไรให้มีหรือว่ายังไง
<laughs>
ไม่มีอะไร มีอะไรให้ตก
ก็ มันก็ผมว่ามันอยู่ในช่วงในซีรีส์นะมันอยู่ในช่วงที่เหมาะสมมันก็เล่าเรื่องของมันอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบ แค่มี NC มาเพื่อแค่มี NC เรา NC เรามันมีความหมายหมด ไม่ว่าจะเป็น character ของผมกับไบเบิลหรือว่าของคนอื่นๆในเรื่องอะครับ
อืม
ทำไมเก๋กล้าตัดสินใจเล่นฉาก NC แรงขนาดนั้น
ผมไม่ได้เป็นคนตัดเลือก ตัดสินใจว่ามันจะแรงหรืออะไรใช่ แต่ว่าผมแค่เชื่อใจทางพี่ปอนทาง Be On Cloud ว่าเขาจะทำมันออกมาอย่างสมเหตุสมผลและสวยงาม
ตั้งแต่อยู่ในวงการมาครั้งนี้เป็นครั้งที่แรงที่สุดนะที่เราจะได้เห็นเจในเวอร์ชันนี้
ก็น่าจะเรียกว่าเยอะที่สุดดีกว่าครับ ใช่ครับ
อย่างการแสดงหลายคน ทีม Be On Cloud เขาค่อนข้างว้าวกับเรารู้สึกไงบ้าง
โหดีใจครับ เราก็ คือมันก็ไม่ใช่โอกาสง่าย ๆ ที่เราจะได้มาทำงานกับคนที่ เป็นรุ่นใหม่กันเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย แล้วก็เราก็ดีใจที่เขาแบบที่การแสดงของเราจูนกับเขาติด แล้วก็ทำให้เขารู้สึกแบบไว้ใจในการแสดงของเราอะไรเงี้ยครับ ในฐานะนักแสดงก็ดีใจมากๆเลยครับ
เขาอวยหุ่นเราด้วย
โอ้ยหุ่นด้วย
หุ่นเราเป็นยังไงบ้างนะตอนนั้นที่ถ่าย
อ๋อตอนนั้นก็ตั้งใจ เล่นมาเพื่อถ่ายฉากนั้นเลยอะไรเงี้ยใช่ครับ ก็ ในความยุ่งแล้วก็ในเวลาที่จำกัดก็ทำได้ประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นประมาณไหน
หนักกว่าปกติ
ฟิตหนักกว่าปกติไหมอะครับ
พูดไม่จบ
ก็หนักหนักกว่าปกตินะครับ เพราะว่า เดี๋ยวช่วงหลังๆนี้ผมจะทำตัวเป็นเหมือนนักแสดงฮอลลีวูดแล้วครับ ช่วงไหนไม่ถ่าย ช่วงไหนไม่ถ่ายไม่เล่น
ปล่อยตัว
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าก็คงไว้หมายถึงว่าก็ไม่ได้กินแบบเละเทะมาก ก็คุมแค่กินแต่ว่าเล่นอาจจะน้อยหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ไม่อย่างเงี้ยตอนนั้นที่เล่นน่ะเขาต้องการให้มันชัดแค่ไหนกับสรีระที่มันจะต้องแบบถ่ายนำเสนอออกมา
คือจริงๆเขามี block shot มาให้หมดเลยนะ ว่าจะถ่ายแบบไหนเห็นตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ เราก็พยายามเอาจุดที่แบบ มันเห็นเยอะๆมันเห็นเยอะ
อะไรนะ เห็นอะไร เห็นอะไร
เห็นส่วนนั้นเยอะๆส่วนนั้นไง
ส่วนไหน ส่วนไหนอ่ะ
กล้ามเนื้อส่วนนั้นเยอะ
อันไหนแล้วมันมีกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขา
กล้ามเนื้อหลัง
กล้ามไหน
ๆต้องไปดูในเรื่อง เนื้อไม่อ่อนตรงนั้นเนื้
แข็งเหรอแข็งมากมะ
อแข็ง เนื้อกล้ามเนื้อมันแข็งเพราะว่าเราเล่นมาอย่างเยอะ
เนื้อมัน แข็งกล้ามเนื้อ อ่า
กล้ามเนื้อมันก็เลยแข็ง
แต่ว่าชัดทุกส่วนกล้ามเนื้อ
อ่า
แปลว่าชัดทุกส่วนใช่
แต่เรื่องนี้ก็แบบทุ่มหมดตัว
ก็ใช่ครับก็เต็มที่ครับ
ก็คือไม่ต้อง CG ไม่ต้องไฮไลท์เยอะก็คือของแท้แน่นอน
ก็มีแสงสีช่วยบ้างแหละพี่ ใช่เราก็ไม่ใช่แบบโอ้โห ปั้นมาขนาดนั้น
เห็นแล้วบอกว่า teaser ออกมามันมีแค่น้ำจิ้มที่เหลือมันยังมีแบบว่า
อันนั้นแค่นิดเดียวครับบอกเลย ครับผม ดูมี
เป็นยังไงบ้างคะพออ่านได้
ก็ทุกคนก็ทักผมมาเต็มเลยอะไรเงี้ยใช่ทักผมมาแบบแทบทุกคนเลยพวกเพื่อนๆใช่แล้วก็จริงๆคือไม่ได้ดู react จากใครหรอกครับดูจากพี่ๆนี่แหละครับ ไม่ต้องหันข้างหลังครับคุณนี่แหละครับ
แต่ละคนว้าวแบบ
เออ
เป็นลูกไฟไหมเป็นลูกไฟไหม
เฮ้ยคนเป็นลูกไฟวันนี้เขาอยู่ไหนอะ
เต็มเลยตรงนี้แหละ
อ๋อ
ไม่แล้วมั้ง
แต่พอ teaser ออกมามันเริ่มชัดไม่ชัดใครโพไหนอะไรยังไง
ตกลงเป็นเจดไบเบิลหรือไบเบิลเจด
โพมันเริ่มยังไม่ค่อยยังก้ำกึ่งอยู่ไหม
ผมเอาจริงส่วนตัวผมอะไม่เห็นถึงความสำคัญของการชัดเจนสิ่งนี้ ใช่ผมรู้สึกว่าเราไปดูในเรื่องแล้วเราก็จินตนาการเอาเองแล้วกันว่ามันเป็นยังไง
แสดงว่าซีนสุดท้ายใน trailer มันบ่งบอกแล้วว่าใครเป็นโพไหน ซีนกัดหัวไหล่อ่ะ
มันใช่หัวไหล่หรือเปล่า
มันหัวอะไร
มันใช่หัวไหล่หรือเปล่าคุณไปดูอีกที
พี่ไม่รู้พี่ไม่อยู่ตรงนั้นพี่เลยไม่เดาไม่ถูกว่าหัวอะไร
ไม่มันผมไม่รู้คือเอาจริงผมไม่รู้ว่าเขา define มันยังไง ว่าชื่อก่อนคืออะไรชื่อหลังคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจากที่ผมคุยกับไบเบิลแล้วหรือว่าคุยกับพี่ปอนคุยกับทางค่ายแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบเราจะต้องมาชัดเจนว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยครับเราก็เลยโอเคแล้วแต่คนจะจินตนาการเอาแล้วกัน
อืมแสดงว่าเจดยืนยันว่ามันจะเป็นมิติใหม่ของเจษเจษฎ์พิพัฒน์
ใช่ครับใช่ครับมันใหม่นอกจากการเป็น BL ซีรีส์แล้วอ่ะมันก็ การเล่าเรื่องมันก็ใหม่วิธีการถ่ายทำมันก็ใหม่เราใช้เวลาเยอะมากในการถ่ายทำซีนหนึ่งซีนอ่ะ ใช้เวลาเยอะมากๆกว่าที่ผมเคยถ่ายแบบละครหรือว่าซีรีส์เรื่องอื่นๆมาเพราะฉะนั้นอ่ะมันใหม่ไปหมดเลยครับมันไม่ใช่แค่ว่าผมมาเล่นซีรีส์ BL มันคือ ทุกอย่างใหม่หมดเลยอยากให้ทุกคนดูกัน
อืม
ตั้งรับกับกระแสคู่จิ้นที่จะมายังไงฮะ
ตั้งรับยังไงเอ้ยนี่ไงคน
คนเป็นลูกไฟ
เป็นรูปไฟคนนี้
คนถามหา
คนที่ชอบ direct มา
เออ
<laughs> ตั้ง
จะตั้งรับกับมันยังไงกระแสคู่จิ้นของเราที่กำลังจะมา
ผมส่วนตัวผมอะผมไม่ได้คาดหวังนะครับใช่ผมก็แค่ทำงานให้เต็มที่แล้วก็ถ้าออกมาดีถ้าคนชื่นชอบผมก็ดีใจแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวส่วนที่เหลือก็ ต้องปรึกษาไบเบิลแหละเพราะว่าไบเบิลเขาเคยมีประสบการณ์มาก่อนหรือว่าก็ต้องปรึกษาทางพี่ปอนทาง Be On Cloud ว่าแบบเราต้องทำตัวยังไงอะไรยังไงต่อไปครับ
ตอนนี้เรือมันเริ่มออกแล่นแล้ว
ครับผม
แต่แล้วพอใส่กลางทะเลยังไงฮะมันก็
ก็ไปเรื่อยๆครับใช่เรือเราน้ำมันเยอะ
อ่า
เราพกน้ำมันมาเยอะ
อืมและถ้าเป็นแบบว่าโอเคสาววายก็
ครับผม
happy แต่ว่าคนที่เขาติดตามผลงานละครของเรามาก่อนเนี่ยเขามี
ครับ
feedback ยังไงบ้าง
ผมก็จะบอกเขาว่าเราเป็นนักแสดงเราทำงานในฐานะนักแสดงเราไม่ได้มองว่าเรามาเล่นซีรีส์วายหรือเราเล่นซีรีส์ชายหญิงหรือว่าอะไรก็ตาม เพราะว่าผมก็ใช้วิธีนั้นทำงานเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราไปมองว่าอย่างนั้นผมว่ามันทำงานลำบากครับ แล้วก็คนก็จะ ติดภาพเก่าๆเราอ่ะผมอยากให้คนแบบเปิดกว้างเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันก็เปิดกว้างไปหมดแล้วใครก็สามารถเล่นอะไรก็ได้แล้วผมก็สบายใจที่เราจะเป็นนักแสดงที่สามารถเล่นอะไรก็ได้เหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดมันเป็นคู่จิ้นจริงๆ เจจะกลับมาเล่นปกติได้อีกไหมกังวลในจุดนี้ไหม
ผมมองแค่ว่าเราเลือกบทที่มันท้าทายแล้วก็บทที่ดีครับถ้ามันท้าทายและดีผมเชื่อว่า เราเล่นได้โดยที่แฟนๆเข้าใจแล้วก็ ทาง Be On Cloud ก็เข้าใจทางพี่บอยพี่ป้อนก็เข้าใจเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขานับถือเราในฐานะเราเป็นนักแสดงคนหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ
โอเคนะ
ครับ
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ